วันนี้เราจะแนะนำ ซอยจุนะครับ
โอ
เป็น้ เมนูอีสาน
ครับผม
ที่ตอนนี้ กำลัง
นิยมมาก
นิยมกันนะครับ
เอ่อโดยเฉพาะ
จะเห็นว่า
ยูทูบเบอร์ต่างๆ
ครับ
กระแสนิยมสูงมากนะ
วันนี้ก็เลยว่า จัดให้กับน้องๆที่อยากจะ
พิสูจน์
พิสูจน์ว่าไอ้ซอยจุนี่มันจะอร่อยขนาดไหนนะครับ
อ๋อแล้วมันมีอะไรบ้างครับหลักๆอันนี้คือ
ก็ มีเนื้อสันนะครับใช้เนื้อสันในนะครับสันใน
เนื้อสัตว์ เนื้อวัวหรือเนื้อหมูครับ
เนื้อวัวนะครับใช้เนื้อวัวสันในแล้วก็มี
เนื้อวัวครับผม
วันนี้มีของแถมมานิดหนึ่งคือตับแล้วก็
ผักคีริ้ว
ผ้าขี้ริ้ว สิ่งที่ขาดไม่ได้คือเพียนะครับเพีย
นี่ครับโชว์นิดนึงครับ
อันนี้คือเพียนะครับ
เพียหรือภาษาบ้านเราคือ เพียคืออะไรครับ
เพียก็ขี้อ่อนนะครับ
ขี้อ่อนครับผมชัดเจน <laughs> ชัดเจนนะครับคือขี้อ่อนนะครับ
ครับ อันนี้ก็คือเป็น
นี่คือ
ดีนะครับดี
ดีนะครับดีก็คือไม่ได้หวานนะครับดีจะต้อง
ดี
ขมนะครับผม
แต่ก็จะมีเลือด
เลือด
มาเพราะว่าจะ นอกจากจะซอยจุแล้วก็จะมีก้อย
โอ้ครับผมจัดเต็มให้เลยนะ
ใช้ก้อยด้วยนะครับจัดเต็มนะครับวันนี้
โอ้โหเยี่ยมมากเลย โอเคครับแล้วตอนนี้คือเครื่องเทศมีอะไรบ้างครับเครื่องเทศที่เตรียมไว้
เครื่องเทศก็จะมี หอมกระเทียม มียี่หร่าสาระแหน่นะครับยี่หร่าสาระแหน่
สดๆเขียวๆเลย
สดๆครับ
นะครับ
มีของ
ใบกะเพราด้วยเหรอครับ
ใบกะเพรานี่จะเอามาใส่ต้ม
อ๋อใส่ต้ม
ไปต้ม กันคาว
สุดยอดนะครับโอเคครับตะไคร้ใบมะกรูดมะนาว
มะนาว
นี่ครับผมจัดเต็มกันอีกแล้ว
เดี๋ยวสักครู่เราจะลงมือปฏิบัตินะครับหลังจากนั้นก็จะได้ให้ จะได้ให้ชิม
ทีมนักชิมได้มาพิสูจน์
มาพิสูจน์นะครับว่า
ว่าอร่อยจริงเท็จแค่ไหน
อร่อยจริงหรือเปล่าหรือว่า
ครับผม
จะเป็นเป็นกระแสอย่างเดียว
ครับผม
เดี๋ยวก็คงจะได้รู้กันนะครับอีกสักครู่พบกันนะครับ
ครับผม
ไม่ตอนแรกว่าจะไม่เอาเพราะว่าไม่คุณสอนไม่ต้องใช้มันคนแก่ อันนี้จะเริ่มขั้นตอนการทำน้ำจิ้มจุนะครับ ก็คือ ส่วนมาก
วิธีการ
ถ้าโดยทั่วไปนะครับ ถ้าเป็นชาวบ้านทั่วไปนี่อีสานเรานี่ส่วนมากเขาจะไม่ต้มนะครับ เพียนี่จะไม่ต้ม
อืมอืม
เขาจะใช้สดๆเลย
ไม่ดีเนาะผมว่านะ
ก็
หรือไง
แต่ว่า
ความปลอดภัย
มันก็เพื่อความปลอดภัยก็เลยใช้วิธีการว่าเราต้มให้มันสุกหน่อยครับมันจะได้
โรค โรคมันเยอะด้วยใช่ไหมครับ
ต้มต้มนี่คือต้มทั้ง ทั้งไส้นะครับไม่ใช่ไม่ใช่เอามาต้มข้างนอกต้มทั้งไส้ให้มันสุก
อ๋อครับผม
แล้วค่อยมากรอง มากรองเอากากมันออกถ้าเป็น
อืมอันนี้ ชิมได้ไหมครับกากมันเนี่ย
ชิมได้ครับ
<laughs> หรือขี้อ่อนนั่นเองนะครับผม <laughs> สมคิด
โดย
เทศขี้อ่อน
โดยทั่วไปนี่ถ้าแถวชาวบ้านโดยทั่วไปนี่เขาจะใส่เลยนะครับ
อ๋อคือไม่ต้องลีลาเลยเอาสูตรนายฮ้อยมาเลย
สดๆเลยไม่ต้องไม่ต้องลีลาครับอ้าวครับ
นายฮ้อยมาเลยสมัยยุคนั้น
เอาแบบ ยุคเก่าๆเลยแต่นี่มาดัดแปลงหน่อยเพื่อความปลอดภัยเพื่อสุขภาพอนามัยของ
ครับผมแต่รสชาตินี่คาดว่าจะเหมือนเดิม
เหมือนเดิมครับไม่มีไม่มีเปลี่ยนแปลงเพราะเราไม่ได้เติมน้ำนะครับเราใช้เพี้ยสดๆแล้วก็
นี่ โอ ครับผม
ข้าวคั่ว พริก
ผสมเข้าไปเลยใช่ไหม
จะเริ่มเลยนะครับเดี๋ยวจะเริ่มลงมือ ทำน้ำจิ้มก่อนนะครับ
น้ำจิ้มซอยจุครับผมมันต้องร้อนๆครับ
ซอยจุซอยจุ ครับสดๆนะครับ ใช้กันสดๆ ข้าวคั่ว
ครับผมนี่เห็นเห็นนะครับครอบครัวเราก็ทำได้ทุกอย่างครับวันนี้เมนูพิเศษ ตามคำเรียกร้องนะครับ อากาศก็เริ่มจะหนาวแล้วครับผมฝนเทลงมาเมื่อเช้านี้
เช้านี้ก็
อันนี้เป็นสูตรของนายฮ้อยในยุคที่มีการ เกณฑ์วัวครับไป ขายนะครับ
ขายต้อนวัวไปขาย
ใช่ครับวัวเจ็บหรือไม่มีอาหารก็ต้องล้มวัวนะครับแล้วก็วิธีการก็มาจากตรงนี้ครับเป็นสูตรนายฮ้อยทมิฬ ซอยจุนะครับเป็นการกินแบบ วัฒนธรรมอีสานเรานะครับ นี้พ่อครัวกระทะเหล็กของเรา ก็เชิญมาจากศรีสะเกษมันมาทำลาบเป็ดก็ยังไม่กลับนะก็ให้อยู่ทำซอยจุก่อน
ซอยจุนะครับ อันดับแรกก็คือตอนนี้เราได้ ขี้เพี้ยแล้วนะครับ เสร็จแล้วก็ใส่พริกผงไปเลยนะครับ
เพีย
ตาม
พริกป่นเรานี่นะ
ตามความชอบ
อันนี้ไม่ใช่ใยแมงมุมนะเป็นใยธรรมชาติจากพริกนะครับ ก็คงจะเผ็ดนิดนึงนะนี่ขั้นตอนนี้สำคัญนะครับ
แล้วก็ข้าวคั่ว
ดูแล้วก็ลองไปทำดูนะครับน่าจะ รสชาติไม่ต่างกัน
ไม่แตกต่างครับ แล้วแต่เราชอบอันนี้ข้าวคั่วเน้นหน่อยนะครับเพราะว่า
ต้องคั่วเองใหม่ๆเลยนะแล้วก็โขลกเองเลยนะครับเนี่ย
คั่วเองครับ ข้าวคั่วนี้จะจะ
จะหอมเลย
หอมเพราะว่าเราใส่ ใบมะกรูดแล้วก็ตะไคร้เข้าไปแล้ว
อ๋อในขั้นตอนนี้เลย
ครับในนี้เลยนะครับแล้วก็ตำแล้วโขลกแต่สมัยทุกวันนี้ก็มีวิธีการอีกแบบหนึ่งก็คือใช้เครื่องปั่น
ครับผม เครื่องปั่นเลยความรวดเร็ว
ครับแล้วมันก็จะได้ละเอียดกว่าเก่า แต่ว่าถ้าจะให้หอมแล้วก็กรอบ
ข้าวคั่วนี่เป็นข้าวข้าวเหนียวหรือข้าว
ข้าวเหนียวครับส่วนมากจะใช้ข้าวเหนียวนะครับ
เป็นข้าวเหนียวนะครับข้าวคั่วแนะนำสูตรลับความหอมว่าเป็นข้าวเหนียวกันนะครับ
ถ้าเป็นข้าวเหนียว
อ่าให้ดูกันละเอียดนิดนึงทุกขั้นตอน นี่ก็มีผู้ช่วยเชฟนะครับก็
อันนี้เป็นผัก
เตรียมผัก มีอะไรบ้างครับผักที่น่าจะเหมาะกับซอยจุแนะนำนิดนึงครับ
อันนี้แตงกวา
แตงกวาใสๆสดๆเล็กๆน้อยๆผัก
อันนี้ผัก ผัก
อะไรครับ
ผักอะไรอ่ะ
ถามผู้เชี่ยวชาญนะเชฟ
ผักพาย
ตับพาย
ผักพายนะครับผม
อ่าผักพาย อันนี้ก็จะเป็น ชะพ
ชะพูครับผูมโอเค
อันนี้ยอดมะระ
นี่ขมๆนะฮะขมเจอขมนะฮะอร่อยแน่นอน
ยอดมะระ อ่า
แล้วก็
อันนี้ก็จะเป็น ผัก ผัก เอ่อ กินกับลาบเหมือนกัน ผัก
ไม่
สเม็ดนะฮะ
อะไรนะ
เป็น
สเม็ดไม่ใช่เนาะ
ไม่เป็น มะกอกพระอะไรมะกอกมาเล
อ๋อ มะกอกมาเลยครับผม
อ่า
กอกมาเล
แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นถั่ว
ถั่วฝักยาวนะครับผม
ยาว
มันจะมีพริก
นี่นะครับสูตรแบบใครชอบเผ็ดเข้มข้น
พริกแล้วก็
กระเทียม
กระเทียมนะคะ อันนี้สูตร
ผักนะครับเราจะไม่
เราเน้น เราเน้นผัก กินผักเยอะๆ
ผักนะครับผม ช่วยได้นะครับผม นี่นะครับผม เมนู วัฒนธรรมอีสานเรานะครับผม
ผักยี่หร่า
อันนี้ก็เมื่อกี้
อืม
แล้วก็ใส่ ผงอร่อยนะครับผงนัว
อันนี้เป็นเกลือนะครับโดยสูตรมันทั่วไปแล้วก็จะใช้เป็นถ้าเขาบอกว่าถ้ากินกับ
อ๋อเป็นเกลือ
เนื้อวัวนี่เขาไม่ให้ใช้น้ำปลา
<laughs> อ๋อนี่ครับสำคัญมากเลย
มันมันจะทำให้ เขาบอกว่ามันจะคาวนะครับรสชาติมันจะคาว
อ๋อต้องใช้เกลือสูตรโบราณก็ใช้เกลือ
สูตรโบราณคือใช้เกลืออย่างเดียวโดยเฉพาะ
อ๋อในยุคนั้นเนาะใช่ไหมครับ
ครับทำลาบทำก้อยนี่ให้ใช้เกลือให้ใช้เกลือห้ามใช้น้ำปลาครับ
ครับผม เนี่ยเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆซึ่งช่วยให้รสชาติ
บางคนนี่ก็ว่าโอ้เอาน้ำปลามาใส่หน่อยไม่อันนั้นคือมันจะผิดสูตรนะครับ
อ๋อ แล้วก็ช่วย คงรสชาติ
แต่ก็ต้องต้องใส่ให้พอประมาณนะครับเกลือเพราะว่าเกลือมันเค็ม
ถ้าเยอะก็เค็มนะฮะไม่ไม่ไม่ดีแน่
ต้องดูก่อนว่า แล้วเราก็คนเลยนะครับ
คนให้เข้ากัน
คนให้เข้ากัน
แต่ชีวิตของคนเราเนี่ยทำไม คนยิ่งคนยิ่งไม่ค่อยเข้ากัน <laughs> ยิ่งคนเยอะยิ่งไม่ ยิ่งเรื่องเยอะเนาะอันนี้ก็ว่ากันไปเล่นๆอันนี้นะครับ สูตรสำคัญ อยู่ตรงนี้ครับเครื่องจิ้มตรงนี้ครับ โอ้ ครอบครัวเราก็มีอีกเมนูหนึ่งรออยู่นะครับก็คือต้มไก่บ้านเน้นๆ ก็ต้มไป หลายรอบนะก็ติดใจก็เลย ทำอีกต้มอีก อันนี้ก็คือเป็นน้ำจากเพี้ยนะครับก็ต้มเพื่อให้เกิดความเข้มข้นนะครับ เราจะไม่ใช้น้ำเปล่า มาปรุงน้ำจิ้ม ซอยจุเด็ดขาดนะครับเราจะใช้น้ำจาก น้ำต้มจากเพลี้ยเมื่อกี้นะครับ ครับผมมาดูขั้นตอนการปรุงเพิ่มเติมนะครับ
แป๊บหนึ่งนะครับเพราะว่าเราจะจะใส่ ใส่น้ำไปอีกนิดหนึ่ง
เอาไปให้ใคร คือจะตำส้มตำให้กิน นู่นนู่น
ครับแล้วก็มีสิ่งที่จะบอกเพิ่มเติมตรงนี้เกี่ยวกับน้ำจิ้มซอยจุก็คือเราจะไม่ใส่มะนาวนะครับแต่ที่ใส่ไปสักครู่ก็คือเป็นอะไรนะ ใบอะไรเอ่ย
ใบยี่หร่าสะระแหน่นะครับ
ใบยี่หร่าสะระแหน่
เป็น
หอมกระเทียมนะครับ นี่ครับเข้มข้น หอมกลิ่นหอมขึ้นมาเลย
อืม รสแจ่วดู
ช่างภาพเราก็น้ำลายไหลไปเลยครับ
เดี๋ยวจะหั่นให้มา
อย่าลืมใส่ดีนะครับเดี๋ยวไม่ขม
ดูก่อนว่าขมไหมดูก่อนนะ ใส่ดีบางท่านจะขาดไม่ได้ก็คือดีนี่แหละ
ล่างล่างนี้เอามาทำอะไรคะ
เอาไว้ กับ อะไร แกะแกะใส่
ใสๆนี่คือไม่ใช่น้ำชานะเป็น ดีครับผมดี
ดีวัว
ขมๆ ของแท้ต้องขม ใส่เลยครับ
ไหน ผมตายเบ้าเรื่อง ผมจนยางเด้า
<laughs> เดาหนาเดาหลัง นะครับอะไรครับ
เออ
ก็ระวังครับทานจุไปแล้วก็อย่าเดินเด้าหน้าเด้าหลัง
อะไรแล้วเราพูดนะแม่
ขนมไง
ผู้ยอดนะ
สี่สามสองหนึ่งเริ่มครับ
อ่า
อันนี้ครับก็มีเชฟผู้เชี่ยวชาญนะครับก็ชิมให้ดูคนแรกเลยนะครับรสชาติเป็นอย่างไรนะครับ
ชิมรสชาติให้ดู
จะนัวจะแซ่บขนาดไหนนะครับ นี่ครับวัฒนธรรม รสชาติคือ
อืม
แซ่บ
แซ่บมาก
แซ่บมากต้องปรุงกรุบกรอบครับรสชาติมันๆกรอบๆเนาะ
กรุบกรอบ
อืม แล้วพ่อครัวพ่อครัวลองเทสให้ดูหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาสุพิษอีกสักช็อตหนึ่งนะ
อันนี้อันนี้
เป็นผ้าคีริ้วนะครับ
พันตับพันตับ
พันตับครับผมในของแซ่บเลย ถ้าเราดูจากคลิปทั่วๆไปก็จะเป็นแบบ ปั้นข้าวเหนียวเนาะ
กิมจิ
แบบสูตรกิมจิ <laughs> ผักดอง
อันนี้สูตรพันตับ
พันตับครับผมนะดูใกล้ๆชิดๆนะครับผมนี่เป็นประเพณีอีสานครับการชิม ซอยจุครับผมโอเคครับผม
ยอด จุจุผู้ยอด
โอเคครับจิ้มน้ำจิ้มเข้าไปนะครับ
อ่า
โอเคครับดูครับ จะแซ่บนัวขนาดไหนนะครับเนี่ยพี่น้องครับ อืมนี่ อันนี้สูตรที่สองครับพันตับพันตับ เนี่ยครับ ดูจากสีหน้าแล้ว คืออยากเคี้ยวนานๆเนาะ แซ่บอีหลีเนาะ อ่ะผักหน่อยครับผมนี่ อ่ะพ่อครัวมาครับผม ตำนานซอยจุมาเองนะอดีตเป็นนายฮ้อยบอกตรงครับเป็นนายฮ้อย เลี้ยงวัวอยู่สองสามตัวนะครับ
น้อยไป
น้อยมาก วัวเป็นร้อยนะครับนายฮ้อยจากศรีสะเกษนะครับถิ่นนายฮ้อยจริงๆ
อันนี้คือตอนนี้เราซอยนะครับพยายามซอยเนื้อบางๆนะครับ
ซอยให้บาง ครับผมจะได้
เขาบอกให้ซอยตัดตัดหัว
เนี่ยที่ตับ นี่เป็นตับอันนี้เป็นเนื้ออันนี้เป็นสามสิบกลีบนะครับ
สามสิบกลีบนะครับผม
นี่ก็
กรอบๆเลยนะฮะกรอบๆ
แล้วก็อันนี้น้ำจิ้มนะครับน้ำจิ้ม ตอนนี้เรียบร้อยแล้วทุกอย่างเรียบร้อย
เรียบร้อยนะฮะอ่าเดี๋ยวเชฟลองชิมให้หน่อยครับ
ก็ เป็นการ ชิมนะครับชิม จุนะครับก็คือเอาตัวนี้ไปจุเลยนะครับ
จุซอยจุของจริง จุคือภาษาลาวแปลว่า
แปลว่า
เอาไปจิ้ม
ภาษาลาว
จุ
จิ้มจิ้ม
เอาไปจิ้มไปจุเนาะ
จุ่มนะครับก็คือเอาไปจุ่มให้มัน
ไปจุ่มไปเลยเนาะเออ
ให้มันได้รสชาติ
ครับผมช้าๆชัดๆครับป๋านี่ครับผม อารมณ์นี่ดูสายตาอารมณ์ โอ้ยแซ่บนัวหลาย
แล้วตามด้วยผักนะครับ
ผักนิดนึงครับผม จะสังเกต
อยากรู้ว่าถ้ามันไม่เผ็ดนะครับคือรสชาติมันจะต้องเด็ดหน่อยก็คือเอา
ให้ถูก ใส่พริกสดเข้าไปฮะ
เอาไปเลยใส่พริกสดเข้าไปนะครับ
ลูกโดดหรือเปล่าครับ
ลูกโดด
นี่ครับ
อู้
เป็นไงเป็นไง
สุดยอดเด้อบริกินตายเด้อเนี่ย
แว่นต่อ
ลองรสชาตินี้จะต้องห่อด้วยผักด้วย
โอเคครับผม ห่อด้วยผักนะครับ ก็แหนมเนืองครับแหนมเนือง สูตรเดียวกับแหนมเนืองครับการห่อผักอะไรเนี่ยครับ ช้าๆหน่อยครับ รสชาติเป็นไงเข้ากันเนาะ นี่ครับ ขอนิ้วหน่อย
สุดยอดเลยครับ
ขอนิ้วอีกสักรอบ เยี่ยม อ่าลอยลอย
ร้อย
คือบัวลอยหรือไหมบัวลอยเลือด
นี่แหละร้อยเลือด นี่แหละร้อยเลือด
เฮ้ยใครใครเป็นคนสอนไอ้กีตาร์พูดมันพูดเอง ที่มันมันขอตังค์พี่เวลาเราไปขอสุนทรสุนทรไหนให้ดูรูปในห้อง มันหายสักครู่สุนทรเมาไม่รู้เรื่อง
เอ้า
จริง
ก็
ใครนะ
ไอ้กีตาร์
กีตาร์
เออ
อ๋อ
เรานึกว่าใครสอนมันพูดเองนึกว่าทำหน้าตา
ไอ้นั่นสุนทรบ้านน้องวอน
เออมันหายมันวิ่ง ให้ให้ให้ไปดูว่ามาอยู่ห้องก่อนเนี่ยเออไปอยู่ห้องนู้นน่ะมาอยู่
ตอนนี้เตรียมเตรียมเตรียมเครื่อง
สักพักหายมาสุนทรเมาเมาไม่รู้เรื่อง
เริ่มครับ
ตอนนี้เริ่มใส่เครื่องปรุงแล้วนะครับ
มีอะไรบ้างครับที่เพิ่มเติม
หอมตอนนี้หอมกระเทียม ซอยนะครับใส่เข้าไปก่อนตอนนี้เราใส่ไปก่อนอย่าเพิ่งคนนะครับใส่ไปให้เรียบร้อยก่อน
เคล็ดลับคืออย่าพึ่งคน
นี่แหละอย่าเพิ่งคน
ข้าวคั่วหอมๆครับข้าวเหนียวคั่ว
ข้าวคั่วเยอะๆครับ
โขกเมื่อกี้นะครับเสียงดังฟังชัด
แล้วก็ พริกพริกพริก
วงเล็บข้าวคั่วใหม่นะครับที่จะอร่อย
เขาข้าวใหม่วันนี้เกี่ยวข้าวกันนะได้ข้าวกันเยอะแยะ
ข้าวข้าวมาใหม่ๆเลย
พริก
พริกป่นแดงๆเผ็ด
แล้วคั่วข้าวมาวันนั้นเสร็จ
ๆดูสีสันนะครับผมอันนี้ก็ จะไปอยู่ในท้องของ
ใช่ใช่
พวกเราเองนะ
แล้วมีมีสูตรนิดหนึ่งก็ว่าถ้าใครชอบเผ็ดอันนี้แล้วแต่ใครจะโดนนะครับใคร
มาอยู่ภาคอีสานโดน
ใคร
ดูหน้าตาแต่ละคนก็น่าจะโดนมาหมดแล้วนะ
แล้ว
เนี่ยเนี่ยเนี่ยลูกลูกโดดเนี่ย
อะไรฮะ
ตอนอยู่กรุงเท
นะครับ
โอ้โ
พไม่โดนเลย
จะใส่ไปเลยนะครับ
ห
อยู่แค่สองปี
ใส่ไปเลย ตอนนี้เราจะ
สามสีแล้วพริกสามสีนะครับมีขาวเขียวแดง
มาอยู่อีสานโดนแล้ว
แล้วก็
พริกสามสีไม่ธรรมดา
เกลือนิดหนึ่งนะครับใส่เกลือนิดหนึ่ง
หาได้ไง เกลือ เกลือไม่ต้องวัดความเค็มใช่ไหมครับ
แล้วก็ผงอร่อย
ผงอร่อยผงนัวครับ
ผงนัวผงนัว
ไม่ใส่ไม่ได้นะครับ
ใส่นิดหน่อย ประมาณนี้ เรียบร้อยเพราะว่ามัน
สองช้อนโต๊ะ
อยู่ที่อยู่ที่ปริมาณของ อาหารว่าเยอะขนาด
เนื้อของอะไรครับ
เสร็จแล้วตอนนี้เราคนนะครับคน
เริ่มคนได้ครับ
มนุษย์ครับตอนมนุษย์
แล้วเสน่ห์ของพ่อครัวใส่ตอนไหนครับ
นี่ครับสีสัน
ใส่ใส่ตั้งแต่เริ่มต้นเลย
เนาะ นี่จะสังเกตว่าพ่อครัวเราโทรศัพท์จะติดกายตลอดนะนี่
โอ้ของ
อันนี้เป็น
อันนี้เป็น
เหมือนกล้องวงจรปิดไงไม่รู้
ใช่ใช่ ก็ถึงจะไม่ได้ยินเสียงก็ขอให้ได้
ปกติพกวันละสามเครื่อง
ระบบสั่นใช่ไหมครับ
ระบบสั่น
ระบบสั่นนะต้อง
เออปกติพกวันละสามเครื่องนะ
ก็ติดอ่าตอน
โทรศัพท์
นี่ครับคือสีสันออกมาแล้ว
นี้คือ ตอนนี้ออกมาแล้วนะครับ คนแล้วยังไม่ต้องชิม ก่อนจะชิมเราก็ตอนนี้ ต่อไปใส่หอมใส่หอมนี่ก็คือ โยนใส่ไปเลยนะครับ
เครื่องเทศเครื่องเทศเครื่องเทศ
โยนใส่นะครับอย่าเหวี่ยงใส่หรือขว้างใส่นะครับ
โยนโยน
ใช้วิธีโยนถ้าไม่โยนมันจะไม่อร่อย
โยนนะครับ ไม่อร่อย
สูตรพนมโยนโยนไป
ใส่ใส่เครื่องเทศแล้วไหม
ต่อไปก็ อะไรเขาเรียกคุลีคุลีสักหน่อย
อืมอย่าไปหนักมากครับ
ไม่หนักมาก
สีสันจะไม่ได้นะ เดี๋ยวให้พี่นิคมได้ชิมท่านแรก
ผมคมนั่งนักเลย
ลำไส้ครับ แค่เห็นแล้วลำไส้ปั่นป่วนไม่รู้
อย่าให้พยาธิมัน คุยกับเราสิ
นี่ครับสีสันนี่ก็ใกล้ความจริงแล้วสำหรับ ก้อยเนื้อสดๆตรงนี้ครับผมได้เทสรสชาติ เดี๋ยวมาลอง
เดี๋ยวชิมก่อนนะครับว่า
ให้พ่อครัวต้องชิมดูก่อน
ต้องชิมมันก็
นี่ครับสีสันประมาณนี้นี่หอมนะหอมสมุนไพรหอมเครื่องเทศ นี่ครับชัดเจนสีสัน
จน ลุกไม่ได้ครับทั้งคืนเลย
ขอโรยสักนิดหนึ่ง
ที่เข้าบ้านนะ
นี่ครับ ดู
แบบเอ๊ะแสดงความ
นี่นะครับผม
อันนี้คือการชิมนะครับ
ชิมนะครับผม
เอาของเก่าให้เราบอกที่อุบล
ชิม คุยยอดเขาบอกอันนี้คือการชิมนะครับชิมแบบ
ชิมแบบเป็นคำใหญ่ๆเลยครับดูสีนะนี่ครับ
ปกติแล้วชิมต้องมีคนป้อนไหม
ดูอารมณ์ ดูอารมณ์
ใช่วันนี้มีเลยครับ
เป็นไงครับผมพ่อครัวผ่านยังครับ ความเค็มความอะไร
พอดีแล้วครับ
กลมกล่อมพอดีแล้วใช่ไหมครับ เดี๋ยวก็จะมาสู่
โอ้โห
พื้นที่
ไม่น่าเชื่อ
ไม่ต้องปรุงเพิ่มใช่ไหมครับ
เพิ่มข้าวคั่วนิดหนึ่ง
ประสบการณ์ล้วนๆนะครับ
ข้าวคั่วอีกนิดหนึ่งแล้วจะ ให้มันกรอบๆนะครับ
จะ
ผักเองจากสดๆจากไร่เลย
สดจากไร่
หลังห้องน้ำนะจะได้หลังห้องน้ำ
ไร่สด เอาลงน้ำเลย
พอจานใบหนึ่ง
ไม่หอมนะหอมข้าวคั่วนะครับ
ท่อหลังห้องน้ำเลย
ข้าวคั่ว
ยี่หร่าสะระแหน่ใส่ครบนะครับ เดี๋ยวเสิร์ฟบนจานนี้เลยนะครับ
วงเล็บหลังห้องน้ำ
หลังห้องน้ำเป็นท่อ
นี่
สูง
สีสัน นี่ เชฟที่จะมารอชิมก็หลายท่านนะครับ โอเคครับเมนู
ขอโรยหน้า
แต่งหน้าด้วยอะไรครับ
อันเราคุณฝันนะเรื่อง
พริกแดงพริกเขียวพริกขาวหมาใส่พริกขาวนี่
เนี่ย
สีขาวสามสีก็พริกสามสี
ไม่ทุยอด ทุยอดดักนั่นได้แต่น้ำมา
โอเคครับโชว์นิดนึงครับโชว์หน้าความอร่อยมา
ทองทอง ฆ่าเชื้อ
โชว์หน้า ครับผมเรียบร้อยยังครับ
ไปไปโรเลี้ยงได้ฟันเรียบร้อยเลยฆ่า
เรียบร้อยแล้วครับ
จะฝากร้านอะไรไหมครับ
เชื้อได้
ก็ สนใจครับร้านครัวสมปองนะครับ
เออพี่ผมพูดแต่
ครับผม
สั่ง
วันศุกร์เสาร์อาทิตย์มาช่วย
อยู่ที่ไหนนะครับ
สั่งได้
เรียนไม่ได้
อยู่
ครับสั่งได้
กินข้าว
ที่ไหนฮะ
ประโคนชัยนะครับหมู่
ได้เลยก็สโมเลย
คนชัยบุรีรัมย์ครับผม
หมู่เจ็ดครับหมู่เจ็ด
เลย
ประโคนชัย
ครับผม
ได้แต่ห้องทองเลย
ครับผมขอบคุณมากครับผม
บุรีรัมย์